เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield V ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเซตปืน เอ็ม วัน Garang เซตยังไงให้นิ่งนะฮะทุกคนแล้วก็เล่นได้ทุกโหมดเลยโหมดที่เราชอบเล่นก็คือส่วนมากเลยนะที่ผมเห็นนะก็คือโหมด Conquest กับ Breakthrough นะฮะอันนี้ก็ออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนมาไปเริ่มกันเลย เอ็ม วัน Garang อันแรกที่ผมเซตนะครับก็คือฝั่งซ้ายครับทุกคนครับเล็งไวขึ้นนั่นเองครับส่วนอันที่สองก็คือเวลาเราเล็งยิงศัตรูเนี่ยทุกคนเราจะชอบกดเดินด้วยใช่ไหมกด A แล้วก็กด D ด้วยใช่ไหมทุกคน <laughs> ทุกคนหรือเปล่าอันนี้ผมชอบนะผมชอบมากเลยเวลาเล่น เอ็ม วัน เนี่ยแล้วก็ยิงไปด้วยแล้วก็กดเดินไปด้วยเนี่ยอันนี้ควรอัพครับอันที่สองเพราะว่ามันจะได้ยิงแม่นยำขึ้นในขณะที่เรากดเดินด้วยนะฮะแล้วก็อันที่สามเวลาเราเล็งเราจะตัวละครเราเนี่ยจะเคลื่อนที่ไวขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ อันนี้มันจะสอดคล้องกันนะ <laughs> มันจะสอดคล้องกันอันนี้เนี่ยอันที่สองกับอันที่สามเนี่ย ส่วนอันที่สี่ครับ ถ้าอยากได้ damage นะฮะ อัพตรงนี้ ถ้าอยากได้แบบยิงไว ก็คืออัพเนี่ย อันนี้ก็ได้หรือ อันนี้ก็ได้นะฮะ แต่ผมไม่ได้ใช้อ่ะอันเนี้ย มีดปลายปืน ส่วนมากผมจะใช้เป็นระเบิดปลายปืนมากกว่านะครับเพราะว่าผมเอาไว้ยิงรถถังด้วยอะไรอะไรนี้ด้วยนะฮะส่วนเอาไว้ยิงพลทหารเนี่ยผมผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ <laughs> อันนี้คือเอาไว้ต่อต้านรถถังโดยเฉพาะเลยผมเนี่ย <laughs> โอเคอันต่อไปอันนี้สำคัญนะฮะอันนี้สำคัญเลยทำให้ปืนมันยิงนิ่งขึ้นแน่ๆส่วนอันเนี้ยทุกคนจะอัพตามผมหรือไม่ก็ แล้วแต่ทุกคนเลยนะฮะ แต่อันเนี้ยทุกคนต้องปรับตามผมนะเข้ามาที่ option ครับทุกคนแล้วก็วิดีโอฮะ อันเนี้ย ให้ทุกคนปรับเป็น on ครับ นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะปรับเป็น on เลยแล้วก็ เนี่ยอันนี้ก็คือ เอฟ โอ วี เริ่มต้นมันน่าจะเป็นหกสิบเก้าหรือเปล่า นะฮะให้ทุกคนปรับมาที่หนึ่งร้อยฮะ เนี่ยปรับมาที่หนึ่งร้อย แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้มันจะมันจะเป็น on ใช่ไหม อันเนี้ยสี่อันเนี้ย ให้ปรับเป็น off ครับ เราไม่ได้ใช้หรอก นะฮะปรับเลย อืม อันนี้ก็แล้วแต่คอมทุกคนแล้วกันเนาะ ส่วน VSync ก็ปิดอืม ประมาณนี้ทุกคนครับ ลองดูเดี๋ยวผมจะ พาไปลองดูฮะทุกคนครับ เอ่อหาห้องแป๊บ อืม เอาห้องที่คนน้อยๆแล้วกัน สองจุดห้า เหรอ ได้มั้ง โอเค มาแล้วทุกคนครับ มาเดี๋ยวผมจะพา ลองปืนก่อนเลย อันนี้คือยิงแบบไม่ต้องคุมนะ นิดเดียว นิดเดียวเลย เนี่ย นิดเดียวนะทุกคน ถ้าทุกคนปรับตรงเนี้ย เอฟ โอ วี เนี่ย เข้ามาใกล้ อย่างเช่น เจ็ดสิบเก้า ดีด ค่อนข้างดีด เลยทีเดียว อันเนี้ย จะยิงแม่นในระยะกลางๆนะ ส่วน ส่วนที่ผมปรับเนี่ยก็คือได้ทุกระยะเลย อันนี้ส่วนตัวผมนะ อันนี้ผมบอกนะทุกคนนะ ประมาณหนึ่งร้อย นะฮะ ถ้าสมมติว่าเห็นศัตรูอย่างเงี้ย ไป ลองดูเลย สดๆ <laughs> คือเซตที่ผมเล่นประจำ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบเกม อย่าเพิ่งจบเกมสิ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อ่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือทุกคนจะบอกว่ามันจะเห็นศัตรูเหรอ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นตัวละครเล็กลงใช่ไหมเนี่ย ปรับอย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าเป็น เอ็ม วัน Garang อ่ะทุกคน พอถึงตรงเนี้ย เนี่ย เราจะโจมตีจุดดีใช่ไหม ยังไงทุกคนก็ต้องซูมใช่ไหม ซึ่งต้องเห็นแน่ หุ้ย ซึ่งต้องเห็นแน่ๆ เกิดกับเพื่อนก็ได้ แป๊บนึงฮะ อู้ มันมีแต่รถถังนี่หว่า เฮ้ย เห็นแล้วคนนึงเพื่อนอยู่ในกล่องกระสุน เห็นไหม อันนี้คือ อันนี้คือไม่ได้คุมเลยนะ เนี่ย ซ้ายเข้าครับ โอเค อีกคนนึงอยู่ข้างหน้า เนี่ยง่ายทุกคนลองดูครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเป็นระเบิดปลายปืนใช่ไหมผม ไม่ได้บอกว่าให้ให้ลองเล่นดู อันนั้นก็คุมปืนง่ายนะ แต่อันนี้จะ อุ๊ย อันนี้จะแรงฮะทุกคน อันนี้จะแรงเลย โอ้โห เหลือสองแต้ม โอเค ทุกคนได้ห้องใหม่แล้ว อ่า ลองดู ลองดู อันนี้คือ ถ้าสมมติว่าอัพเป็น damage อ่ะ มันจะ มันจะลั่นช้าใช่ไหม เนี่ย ใช่ไหม ถ้าอัพเป็นระเบิดปลายปืนมันจะลั่นไว อันนั้นนะผมว่า มัน มันยิงตายยากกว่านิดนึงอ่ะ อันนี้สำหรับผมนะ ลองเซตตามดูฮะ มาลองกันเลยครับ อืม เกือบตาย โอ้โหย อันนี้ เอฟ จี อันนี้ เอฟ จี สิบสองเพื่อนระวัง ตาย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  แป๊บหนึ่ง reload แป๊บ ตายเพื่อนตาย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  อ่า มีคนหนึ่งปะ ตอนนี้เพื่อนเรายึดได้ทุกจุดเลยฮะโคตรเก่งเลยอะ <laughs> มีคนอยู่มุมนี้ มีมีมี น่าจะมีจุดเกิดหรือเปล่า โว้ว ทำไมทีมเราเล่นโหดจังวะ อยู่นี่คนหนึ่งเพื่อน สามสิบห้าแรงมาก นัดเดียวอ่ะ อือหือ คุมคุมง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อุ้ย โดนโดนโดนยังโดนอยู่ เฮ้ยอยู่นี่คนหนึ่ง เอฟ จี สี่สอง อุ้ยโดนเม็ดดึงเพื่อน ทางซ้ายมาคนหนึ่งนี่หว่าใช่ปะ เห็นนะ โดนเม็ดดึงอีกแล้ว ด้านล่างมาคนหนึ่งเพื่อน หลังรถอีกคนหนึ่ง โดนสองเม็ดโอ้โหไกลๆเนี่ย สองเม็ดยังหกสิบเจ็ด damage เลยทุกคน ใช้ได้แฮะ ได้มาอีกคนแต่ทุกคนจะต้องกดลงนิดนึงนะกด กดเมาส์ลงนิดนึงฮะแล้วก็ลากตามตัวละครแค่นั้นแหละครับ เฮ้ย โห สิ่งจัง สองนัดเพื่อน เพื่อนเรามันเถื่อนจังวะ <laughs> เพื่อนเราก็เถื่อนเลย โอ้โหตรงนี้เยอะจัด ขึ้นด้านบนได้ปะ เออได้มาคนหนึ่ง ได้มาอีกคนฮะ อุ้ย โหเพื่อนเราดันเข้า เอ แล้วอ่ะโคตรโคตรโหดเลยทุกคนครับ ตายทุกคนครับอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว reload ก่อน ว้าว ไปแป๊บ อุ้ยหลัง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  อุ้ยเจ็ดสิบเก้า damage ขอพยาบาลได้ป่ะเพื่อนขอพยาบาลได้ป่ะ ไม่มีใครมาเลยอะ reload แป๊บ อืมอุ้ยโดน snipe เข้าหัว ลองดูฮะอุ้ยหมอชุบด้วย อ่ะผมจะลอง ที่ผมใช้มาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผมใช้ที่ผมอัพมา ก็คือเล็งขึ้นแล้วก็ตัวละครวิ่งไวขึ้น นะฮะ แล้วก็เวลาเดินเนี่ย เห็นไหมเป้ามันจะขยับแค่นิดเดียวเนี่ย นิดเดียวเลย เราจะยิงแม่นขึ้นนะครับทุกคน อู้เจ็บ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  ระวังนะเพื่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเราจะเดินไวมากเลยเวลาเราคุม อุ้ยอุ้ย สามตัว เวลาเราเล็งด้วย ยิงด้วยกดเดินด้วยตัวละครเราจะวิ่งไวครับขอบคุณครับ ไม่โดนแฮะ มันเอาซีแล้วนะเพื่อน ระวังนะ ศัตรูยึดซีแล้วเอาได้ละ โหเพื่อนโคตรเอา ตาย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  เห็นไหมเวลาเราเดินด้วยยิงด้วยมันจะนิ่งฮะทุกคนครับ เนี่ย อุ้ยอุ้ย สามตัว ยิงมา ยิงไปแค่สิบสามตัวเอง จะชนะแล้ว ทำไมเพื่อนเราเดสบอรี่ตรงนี้วะเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นเพื่อน โว้ โอ้โหรถ ยิงมาอย่างคม อืม โดนไปเม็ดหนึ่ง เอาไปอีกเม็ด เอาไปอีกเม็ด แตก เรียบร้อยทุกคนนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า นะทุกคนอยากดูปืนไหนอยากให้ผมสอนเซตปืนไหนก็บอกมาได้นะฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม